เสร็จแล้วครับออเดอร์วันนี้ ดูผลงานมือครับงานมือ งานดีต้องใช้เวลาครับ นะ นี่เป็นเหยื่อระดับ 2ทรงหนูระดับ2ตัวนี้ระดับ3ครับหยดน้ำ ตัวนี้ระดับ2ทรงเขียด2ทรงนี้ระดับ2กัน น้าเขาสั่งมา สวยครับงานมัน เล่นเหนื่อย เพิ่งชุบเงาครับ สียังไม่ขึ้น รอเงาแห้งก่อน โอเคครับขอบคุณครับที่รับชม